สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราว สุดยอดกองหน้าผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นบัลแกเรียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นสุดยอดผู้ที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของประเทศของเขา ซึ่งสุดยอดกองหน้าคนนั้นคือ Dimitar Berbatov ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟนะครับมีชื่อเต็มของเขาคือดิมิทาร์ อิวานอฟ เบอร์บาตอฟ เบอร์บาตอฟเขาเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ สี่สิบสอง ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ต่อมานะครับ Dimitar Berbatov นะครับ เขามีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดในประเทศบัลแกเรีย จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของเบอร์บาตอฟกันดีกว่านะครับ เบอร์บาตอฟเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองหน้า โดยเบอร์บาตอฟเขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำเป็นหลัก ซึ่งดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟนะครับ เขาจะมีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมเกมระหว่างกองกลางกับกองหน้า และคอยสร้างจังหวะในการทำประตู และหาจังหวะการยิงประตูจากระยะไกลเป็นหลัก โดยเบอร์บาตอฟนะครับ เขาเป็นที่รู้จักในด้านความเฉลียวฉลาดในการเล่นฟุตบอล ความสามารถในด้านเทคนิค และการควบคุมบอล ซึ่งเบอร์บาตอฟนะครับ เขายังมีสไตล์การเล่นที่เป็นที่รู้จักในแบบฉบับของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในแบบผ่อนคลาย หรือเยือกเย็น หรือใช้เวลาในการโจมตี และเล่นท่วงท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทางที่ไม่เร่งรีบและสงบเสงี่ยมของเขานะครับ ในบางครั้งบางช่วงนะครับ เขามักถูกโดนวิจารณ์ว่าเป็นคนเล่นแบบสไตล์บอลขี้เกียจคร้าน จากนั้นนะครับ เบอร์บาตอฟเขายังเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการส่งบอลและทำประตูได้อย่างแม่นยำและเฉียบคมเป็นพิเศษ เบอร์บาตอฟเขายังเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถทดแทนผู้เล่นตำแหน่งอื่นได้ดี โดยผมขออธิบายในแบบง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเช่นในช่วงที่ค้าแข้งนะครับ ผู้เล่นแบบสไตล์เวนรูนี่นะครับ ที่เป็นผู้เล่นสไตล์กองหน้าตัวค้ำที่เน้นความแข็งแกร่งทางร่างกาย และการเข้าทำประตู และการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ไม่สามารถลงรับใช้สโมสรได้ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นของเขา ให้สามารถรับบทบาทการเล่นในตำแหน่งนั้นได้ ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟต่อนะครับ เบอร์บาตอฟเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในช่วงอายุวัย สิบแปด ปี โดยเบอร์บาตอฟเขาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับ สโมสร ซี เอส เค เอ โซเฟีย สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศบัลแกเรีย โดยเบอร์บาตอฟ เขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนของสโมสร ซี เอส เค เอ โซเฟีย ที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ด้วยผลงานที่โดดเด่นจากการทำประตูถึง เจ็ดสิบเจ็ด ประตูในการลงเล่นใน เก้าสิบสอง นัดในทีมชุดเยาวชน ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ เบอร์บาตอฟในช่วงแรกของเขาในนามผู้เล่นสโมสรชุดใหญ่นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และมีส่วนร่วมในการพาสโมสร ซี เอส เค เอ โซเฟีย คว้าแชมป์บัลแกเรียครับ ในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสรได้ทันที ซึ่งหลังจากนั้นในเวลาไม่นานนะครับ เบอร์บาตอฟเขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรทันที และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นและเป็นผู้เล่นชุดหลักตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ในช่วงมกราคมปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ ได้เกิดการย้ายสโมสร โดยเขาอยู่ลงรับใช้สโมสร ซี เอส เค เอ โซเฟีย ได้สองฤดูกาลกว่าๆ โดยเบอร์บาตอฟได้ย้ายจากสโมสร ซี เอส เค เอ โซเฟีย เข้าสู่สโมสรไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงแรกของเบอร์บาตอฟกับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ เบอร์บาตอฟเขาต้องไปลงเล่นให้กับทีมสำรองของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นในช่วงแรก ซึ่งได้ลงเพียงแค่ เจ็ด นัด แล้วเบอร์บาตอฟเขาก็ได้ย้ายเข้าสู่สโมสรชุดใหญ่ โดยในช่วงแรกของเขากับสโมสรชุดใหญ่นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมและมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรเข้ารอบชิง ดี เอฟ บี โพคาว ในฤดูกาล สองพันหนึ่ง สองพันสอง และพาสโมสรเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันหนึ่ง สองพันสอง โดยจุดเปลี่ยนของเขานะครับ ได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงฤดูกาล สองพันสาม ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาได้กลายเป็นผู้เล่นกองหน้าชั้นยอดของยุโรปคนหนึ่งในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ โดยเบอร์บาตอฟในช่วงนั้นนะครับ เขาได้ทำประตูให้กับสโมสรและทีมชาติได้อย่างมากมายในช่วงนั้น และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของเขาในช่วงนั้นนะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นที่หลายสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปต่างพากันจับตามองฟอร์มโดดเด่นของเขา และด้วยเหตุนี้นะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาจึงได้คิดมองหาความท้าทายใหม่ๆในระดับสโมสรอีกครั้ง โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ถึง ห้า ฤดูกาล และทำประตูให้กับสโมสรถึง เก้าสิบเอ็ด ประตู จากการลงเล่นใน สองร้อยหนึ่ง นัด รวมทุกรายการ โดยในปีคริสตศักราช สองพันหก เบอร์บาตอฟได้ย้ายจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้าสู่สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เขาใช้เวลาพักหนึ่งเพื่อปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีก โดยเขาใช้เวลาเกือบ สองถึงสาม เดือนเพื่อฟื้นคืนฟอร์มที่เขาโชว์ฟอร์มให้เลเวอร์คูเซ่น ซึ่งหลังจากที่เขาปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้แล้วนะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นได้ทันที โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เบอร์บาตอฟลงรับใช้สเปอร์นะครับ เบอร์บาตอฟพาสโมสรสเปอร์คว้าแชมป์คาราบาวครับ ประจำฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ได้หนึ่งรายการ และทำประตูให้กับสโมสรได้อย่างมากมาย และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของเขานะครับ ในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ เขาต่างเป็นที่สนใจในหลายสโมสร โดยเบอร์บาตอฟ เขาอยู่ลงรับใช้สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้สองฤดูกาล และทำประตูให้กับสโมสรถึง สี่สิบหก ประตู จากการลงเล่นใน หนึ่งร้อยสอง นัด รวมทุกรายการ โดยในปีคริสตศักราช สองพันแปด เบอร์บาตอฟ ได้ย้ายจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ เข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของเบอร์บาตอฟ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เบอร์บาตอฟ เขาสามารถโชว์ผลงานได้ดี และมีส่วนสำคัญในการช่วยพาสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายเข้าสู่สโมสรทันที โดยหลังจากนั้นนะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาก็ได้พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครองความยิ่งใหญ่ ด้วยการทำประตูมากมาย และกวาดแชมป์หลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เบอร์บาตอฟลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เบอร์บาตอฟเขาพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์สูงสุดในระดับประเทศอังกฤษได้หนึ่งฤดูกาล และ เอฟ เอ Community Shield ได้สองรายการ ซึ่งเบอร์บาตอฟเขายังพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์คาราบาวคัพ และฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกอย่างละหนึ่งรายการ ซึ่งเขายังพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึงสองครั้งในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสร โดยเบอร์บาตอฟเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สี่ฤดูกาล และทำประตูให้กับสโมสรถึง ห้าสิบหก ประตู จากการลงเล่นใน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการ โดยในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง เบอร์บาตอฟได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรฟูแล่ม สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงนั้นนะครับ ช่วงฤดูกาลสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาได้ตกเป็นผู้เล่นสำรองของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากในช่วงนั้นมีผู้เล่นดาวรุ่งในตำแหน่งเดียวกันที่น่าจับตาฟอร์มหลายคน จึงเป็นเหตุทำให้เขาได้มองหาความท้าทายใหม่ๆ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เบอร์บาตอฟลงรับใช้สโมสรฟูแล่มนะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และเขาใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งฤดูกาลในการก้าวเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงของสโมสรฟูแล่ม ซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้ฟูแล่มได้หนึ่งฤดูกาลกว่าๆ และทำประตูให้กับสโมสรถึง ยี่สิบ ประตูจากการลงเล่นใน ห้าสิบสี่ นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงมกราคมปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ เบอร์บาตอฟได้ย้ายจากสโมสรฟูแล่มเข้าสู่สโมสรโมนาโก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเบอร์บาตอฟเขาได้อยู่ลงรับใช้โมนาโกได้แค่หนึ่งฤดูกาลกว่าๆ และทำประตูให้กับสโมสรถึง สิบแปด ประตู จากการลงเล่นใน ห้าสิบสาม นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากนั้นในเวลาต่อมานะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ ในช่วงปีคริสตศักราช สองพัน สิบห้า เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสร PAOK ซโลนิกา สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศกรีซ และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาล เบอร์บาตอฟ เขาได้กลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัด ในนามสโมสรได้หนึ่งฤดูกาล จนในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสร Kerala Blasters สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย โดยเบอร์บาตอฟ เขาได้ลงรับใช้ให้กับสโมสรได้หนึ่งฤดูกาล ซึ่งหลังจากสิ้นสุดสัญญากับสโมสรนะครับ เบอร์บาตอฟ เขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดในนามสโมสรได้หนึ่งฤดูกาลกว่าๆ จนในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลง โดยเบอร์บาตอฟ ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสร หกร้อยหกสิบห้า นัด และ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ประตู รวมทุกสโมสร ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ ต่อนะครับ เบอร์บาตอฟ ในนามทีมชาตินะครับ เบอร์บาตอฟ ลงรับใช้ทีมชาติบัลแกเรีย ซึ่งเบอร์บาตอฟ เขาเปิดตัวในทีมชาติบัลแกเรียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยเบอร์บาตอฟ ในนามทีมชาตินะครับ เบอร์บาตอฟ เป็นเหมือนผู้นำเกมรุกของทีมชาติบัลแกเรียในยุคนั้น ซึ่งเบอร์บาตอฟ เขาไม่สามารถโชว์ผลงานเด่นได้อย่างเท่าที่ควร เนื่องจากเขาไม่สามารถพาทีมชาติบัลแกเรียเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ โดยผลงานเด่นๆของเบอร์บาตอฟกับทีมชาตินะครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เขาทำสถิติทำประตูมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งร่วมของทีมชาติบัลแกเรีย โดยเขาทำประตูไปถึง สี่สิบแปด ประตูจากการลงเล่นใน เจ็ดสิบแปด นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพันสิบ โดยเบอร์บาตอฟลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง สิบสอง ฤดูกาล และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ สุดยอดกองหน้าผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นบัลแกเรียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ